สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผมเหมือนเดิมนะครับPlawannXD เหมือนเดิม แล้วก็เราจะมาทำโปรเจกต์เก่าที่ไม่ทำมาเป็นชาติแล้ว Guest ทุก skin นั่นเอง ไปเริ่มกันจาก Invisible กันเลย Invisible Guest ไปกันเลย skin Invisible ของ Guest ใช่ของ Guest ไปปั่นไฟแล้วช่วยเพื่อนกันหลังอย่างนี้ก็นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้โอ้โอ้ลืมปรับมุมกล้อง เมื่อกี้เครื่องจริงนะฮะ อันนี้ ปลอม 80 80 ล้านเปอร์เซ็นต์ปลอม แล้วเมื่อกี้เชตีมได้ยินได้ไง เราไม่ดู ด้วยสิอ๋อ
No, not the whole time, you nitwit!
เครื่องปลอมอีกแล้ว ทำไมฉันเจอแต่เครื่องปลอม ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า แล้วใครถูกไล่ไม่รู้ ชาร์จมั้ง น่าจะดูเซกา
No, not the whole time, you nitwit!
อ๋อแล้วใครถูกได้
I won't stand for it.
อ้อม
No one ever asks what I want!
เกส พี่ชายเล่นเกสไม่เล่นเกสพุ่งไม่เป็น
We're having the time of our lives, aren't we?
ไม่ต้องมา
There is a key difference between a good friend and a bad one. No, good friends do what you want.
เกือบตาย
No one ever asks what I want!
ไม่ตาย ฮ่าฮ่าฮ่าไป get skin ถัดไปถึงแม้เราจะบล็อกไม่ได้ก็เถอะ ฮะ skin นาโชเป็น skin ที่มาจากซูเปอร์ฮีโร่ตัวหนึ่งในหนังสักเรื่องหนึ่ง ปั่นดีกว่า เครื่องจริงฮะ อย่าทำผมเลย อ๋อโนริ skin อันนั้นแหละ อาร์ตฟู ใช่ไหมใช่แหละ แล้วไล่ทำไมดูเซ็ก ระเบิด เอ้ย ต่อยไม่โดน บอกอากาศ8 วิไปช่วย อย่ายืนนิ่งสิพี่ ไปดีกว่า ไม่สน อยู่ตรงนั้น โดนฟัน เล็งแม่นจังเลย ตาย เราเร็วน้อยโนเรียฮะเราแค่ต้องรอให้ skin ไมโตนมา พุ่งไม่โดน ต่อยไม่โดนด้วย น่าเศร้า โอ้ย แย่แล้วไปดีกว่า ต่อยไม่โดน ล็อกอิน มาช่วยกันหน่อย จะตาย พี่ นี่มัน MVP ยิงโดน ตาย skin ต่อมานะฮะ เดี๋ยวไอของชื่อ skin ชื่ออะไรอะRanger เนี่ย เดี๋ยวจะใส่ทีหลังนะฮะ เพราะมัน5ตัว เดี๋ยวจะไปทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่ง โอเค ก็นั่นแหละ อยากเต้นก็แล้วแต่คุณเลยฮะ ผมไม่เต้น ผมไม่เต้นด้วย ปั่นดีกว่า <laughs> เครื่องจริง เราไต่ตองมาอย่างถี่ถ้วน จะ อืม ปั่นต่อ เครื่องจริงอีกแล้ว ทำไมดวงดีจังเลยคราวนี้ เครื่องมีอยู่7เครื่องนะฮะ เครื่องปลอม2 เครื่องจริง5โอ้ย ทำไมลากไม่ติด น่ะครบ5เครื่องแล้ว น่าจะมีคนปัดไป2ให้หัวพี่แกหาย ไปไหน เริ่มฆ่าคนแล้ว เกือบตาย โห 2คน บล็อกอากาศพุ่งเข้าหา บล็อกอากาศเหมือนกัน
In fact, as far as I'm concerned, this whole place can burn to the ground.
บล็อกได้ ต่อยไม่โดน โอ้โห โอ้โห ทีมอย่างดี แบบ The best เพื่อนกันจะตาย คือจะแบบจะตายคนเดียวช่วยกันทั้งหมู่เป็นหมู่เลย
Done. Letting you make me feel bad.
Damn it นั่นเจอแล้ว บล็อกกลับมาแล้วโอ้ หอ อะไรอ่ะ คืออะไร โอ้โห ไปกองอะไรอยู่ตรงนั้น
New city. A whole new world.
ต่อยไม่โดน เอิ่ม สงสัยแหลกดูทรง
I'm gonna have
พี่แกแหลกเกิน ไป skin ถัดไปกันดีกว่า skin ถัดมาหน้าของ guest 1337 การ์ด skin การ์ดนะฮะเป็น skin ที่มาจาก SCP โอ้สวัสดีอ่ะกดผิดจะกด shift lock โอ้ ซึ่งถ้าบล็อกก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ สวัสดีฮะ ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าโอ้ย เล่นไม่ค่อยดูแล้วเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ ไปดีกว่า ไม่โดนหรอก จะโดนได้ไงหรอ ย้อนไปไล่เดอะเซ็กน่าจะใช่ มั้ง ปั่นดีกว่า ลืมดูระยะทาง ช่วยกันหน่อยเฮ้ยหมายถึง อย่ามายุ่ง ขอบคุณ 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 ง่ายเลย อะไรเนี่ย ไม่ต้องมา โอ้ย โดนตีทีเดียวตายดูก็รู้ ขอบคุณ เรียบร้อยชนะนะฮะ ไป skin ถัดไปดีกว่า บ๊อบบี้นะฮะ เป็น skin ที่มีท่าเดียวกันกับการ์ด ใช่ ชื่อการ์ดเนาะ skin เมื่อกี้แหละที่เพิ่ง โอเค เครื่องจริงหรือเครื่องจริงแต่ อ๋อฆาตกรเป็น X ลืม เอา อยู่ไหน 1x4 Where are you? โอ้โห skin นี้เสียงดังเหลือเกิน แบบดังกว่าช้างร้องอีกมั้ง อย่าบอกนะเครื่องปั่นหมดแล้ว ยังเหลือตรงนั้นอีก ใช่ไหม ตรงนู้นเลย ใกล้ฆาตกรซะด้วย ลากไม่ติดมั้ง อย่าทำอะไรฉันเลย ใจเย็น ลดเวลาช่วยแล้ว ยังจะโดนอีก โอ้ย ตายแน่ๆ เออตาย เออ เอาเข้าไป ไป skin ถัดไปดีกว่า skin อันนี้นะฮะ skin ถัดมา นั่นแหละ ปั่นดีกว่า อะไร เอิ่ม พี่แกจะทำอะไร ไปช่วยคนอื่นดีกว่า ดีกว่ามันเดินอยู่เฉยๆโอ้ไม่โดน ยอมโดน digital footprint นะเพื่อให้เขามาไล่ผมแทน แต่ก็อาจจะแค่เพิ่ม speed ให้เขาก็ได้เพราะมันน่า เอิ่ม เอิ่ม ไม่นะดูเซ ก้าจะตาย คือทำไมดูเซก้าไม่วิ่งเข้าไปอะมันได้เลยอะ แบบให้เขาเสียเวลาขึ้น80 ล้านเปอร์เซ็นต์ ดูเซก้าจะตายแล้วฮะ มันตาย โอ้โดนทริคนี้ได้ไงเนี่ย How smart are you ช่วย guess กัน ออกไม่ได้ ไปดีกว่า ไปแล้ววิ่งสุดชีวิต ช่วยเพื่อนดีกว่า เราจะไม่เป็น guest ที่แย่ จะเป็น guest ที่ดี เกือบตาย โดนด้วยเฮ้ยบล็อก guest skin ถัดมาถ้าเราอยู่กับ guest skin นั้นนานแล้ว MX skin MX ก็จะไม่ได้มาใส่ไปหรือยัง เกือบโดน โดนแทงไป ไม่ใช่หลังหน้า MX เป็น skin ที่เป็นMX Mario เวอร์ชัน .exe นะฮะ นั่นแหละ MX ดีฮะ อะไร อะไร เพื่อ ไม่รู้ แต่สงสัยจะเป็นวางกันวางกับดักล่วงหน้า เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น เกือบโดนนะฮะ ตัวหลัง โอ้ the best two time เอิ่ม โอ้ ตาย ดีนะมันนี่ passive แบบโดนครับมากก็ยิ่งโดน damage แบบจากรอนโดมากอะไรเงี้ย แบบ passive แบบ1x เมื่อก่อนอะ แต่ passive พี่แกหายไปไหนก็ไม่รู้20เท่าเดิม โดนแทงหลัง เป็นโยเซลที่ไม่ระวังหลังเลย พยายามช่วยแล้ว เอิ่ม ไม่โดน อ้าว ไม่นะ ดูซิ ถ้าจะให้ผมบล็อกเองเนี่ยต้องเป็นตอนที่แบบมันไล่ผมอะ คือถ้าให้ผมช่วยคนอื่นมันทำไม่ได้ มันต้องแบบ ให้เขาไล่ผม อืม อืม อืม
เนี่ยมีแก้วไหน30 บาทบ้างอ่ะ
โอ้ย ติดคอน ติด ดิจิตอลฟุตปรินท์ ช่วยไม่ได้ เดินช้า ช้าเดินช้า เร็ว 100 เรียบร้อย โดนต่อย ไปดีกว่า เกือบตายแล้วเนี่ย เลือดเหลือ29โดนจอโดนดี ตี2ทีตาย เออ อย่านะเกส ฉันขอร้อง ฟันอากาศ ดีฮะบล็อกทัน เต้นให้ด้วย